สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูไม้ตั้งต้น ใช้เข้ามาตั้งต้นตั้งแต่ ผมเข้าวงการไม้ด่างมา แล้วก็ ทุกๆอย่างที่ผมเข้ามา ไม้ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเอฟมาในราคาที่ค่อนข้างแพงมากนะครับ คือตอนนั้น เอฟตัวนี้คือเป็นไม้เนื้อเยื่อด้วยนะ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือ กล้วยแดงอินโด อันนี้คือต้นลูกนะครับ อันนี้เป็นต้นลูก อันนี้คือต้นแม่ นะครับ อันนี้คือต้นแม่ของเขาโอ้โห ใหญ่มาก คือทรงสูงมาก เพราะว่าผมไม่ได้เอาลงดินนะ ผมเอาไว้ใน ตะกร้าแบบนี้ อันนี้เป็นต้นลูกของต้นลูกอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับ คือผมมีหลายฟอร์มมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้คือไซส์ใหญ่แล้ว ใหญ่ ใหญ่แบบนี้ คือเนี่ยครับ ลูกของลูกอีกทีหนึ่งอ่ะ เป็นไซส์หลานนะครับ เป็นหลานแล้วกัน อ่ะ อันนี้ผมใส่ตะกร้านะครับ เพราะว่า กระถางไม่พอนะครับ กระถางหมด ก็เลยใส่ตะกร้านะครับ คราวนี้คือไซส์ไซส์กลาง ไซส์กลางแล้วนะครับ อันนี้เอาไปยังไงก็ รอดนะครับ สามารถเอาไปเลี้ยงแล้วก็ ขยายพันธุ์ลูกออกมาได้แล้ว อ่ะ อันนี้จะมีสีม่วงๆแบบนี้เนี่ยครับ สวยนะ แดงจัด อันนี้ผมเอาไว้แดด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จริงๆเขาโดนแดดบ่ายด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านผมเนี่ย มันจะโดนแดดบ่ายเต็มๆเลย นะครับ แล้วนี่ครับต้นแม่ มีลูกมาอีก เยอะมาก นะครับ ลูกเยอะมาก นะคะอันนี้ผม ถ้าหากมีท่านพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ย ติดต่อเข้ามาได้นะ อันนี้ผมปล่อยในราคาเบาหวิวให้เลย นะครับ ราคาเบาหวิวมาก นะครับ นี่ อันนี้มีอีกสี่หน่อยังไม่ได้แยกนะ อันเนี้ย อันเนี้ยเขาเอามาไม่รู้ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะ เนี่ยเขาเกิดมานานแล้วเขาไม่โตนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เนี่ยผมมีจำนวนให้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ผมขึ้นให้หน้าจอเลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์กันมาได้ที่เบอร์นั้นเลยนะครับ มีเบอร์เดียว ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น นี่ ต้นหนึ่งที่ผมแยกไว้ อันนี้ อันนี้หลุด อ่ะไม่หลุดหรอก อันนี้เป็นสีเขียว นี่ เขียวมาแบบนี้ นะครับ เขียวเลย อันนี้ผมแยกออกมานะครับ อันนี้ออกออกเขียว แต่เขาบอกว่า กล้วยเขียวบางทีลูกออกมาอาจจะวากิว เอ้ย ลูกออกมาอาจจะเป็นไหมทองได้นะครับ แต่อันนี้ผมผมก็ไม่ทราบนะว่าจริงแท้แค่ไหน แต่อันเนี้ยผมเห็นเขาเขียวจากแม่แดงนะ จากแม่แดงเมื่อกี้นะครับ ออกมาเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอามาลุ้นกันว่าถ้าเขามีลูกเขาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้หลอดใหม่ออกมาสวยมาก นะคะ นี่ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะ ตัวกล้วยแดงอินโดนะครับ ราคาเบาหวิว อย่างเช่นเนี่ย ไซส์เนี้ย ไซส์เนี้ย ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย หลักสองสามหมื่นเจ็ดหมื่นอ่ะเจ็ดแปดหมื่นวันนี้นะครับ ไซส์นี้ท่านไหนต้องการ ผมให้ไปเลย ต้นเนี้ย สี่ร้อยเก้าสิบบาท นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ไซส์นี้นะ กระถางนี้พร้อมลูกด้วยนะ พร้อมลูกด้วยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่ อันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่รู้สึกจะมีหน่อมาอีกแล้วด้วย นี่ครับ นี่ อันนี้หน่อเขา ต้นเนี้ย เป็นต้นแม่ของ อ่า ตัวเขียวเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ออกมาตัวนี้ก็จะเขียวอีกแล้ว เนี่ย เป็นเขียวอีกแล้ว ไม่ ไม่แดงนะครับ ยังไงก็ไม่แดงนะครับ นี่ อันนี้ผมตั้งไว้หน้าบ้านนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือไม่ใช่ไม่ดูแลนะครับ แต่ เนาะช่วงหน้าหนาว อากาศจะแห้งแล้วก็ลม ใบเขาก็เลยจะไม่สวย เป็นเรื่องปกตินะครับ ของกล้วยนะ นะฮะ นี่แบบนี้เลย พี่ๆไหนสนใจติด ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ เบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอนะครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ